ความก่อนมีคนส่งข้อความมาแหละ
โอเค
เคเคมาละ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวขอเหมือน Trapper เลยอะ
จริงงง
เมื่อกี้เห็นมีตาดำมีตาดำเอาตาดำมา
ตาดำนี่นอนไม่เร็วใช่ไหมนอนดึก ไม่หาเลยอ่ะ
ตัวอะไรวะน่ะ Trapper Trapper Trapper
โอเค ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่เหมือนกันซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่ ซ้อมอยู่
มันวางแถบข้างบนเต็มเลยทางบันไดอ่ะ
อ๋อตรงบันไดอ่ะ
อืมอืมอืม
อ๋อโอเค เฮ้ยใครวิ่งผ่านไปวะอ๋อ ตกใจหมดเลย เอานายก็ซ่อมสิเออ เสร็จหนึ่งเครื่องครับ
จริงเหรอ
ใช่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ร้อยแล้วเออ
เฮ้ยใกล้ๆกันแกต้องมาทาง ซ้าย
ส <laughs> ออกขวาเรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงใช่แกปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แกเล่นเดวิดนี่หว่านี่มันเม
ใช่ เดวิด หวังว่าจะไม่มีแถบ
เฮ้ยใจเต้นอุ้ย
เฮ้ย
กระชากหลัง
โนวันหนอโนวันหนอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระชากหลัง
สวยเด็
แล้วเพื่อนก็ไม่ลุกเลยนะ นี่ใครเดาไว้เหรอหรือใคร
ดาไว้ก็บ้าแล้ว
เฮ้ยไอหมอนี่วิ่ง วิ่ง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 
go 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 go
อยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง เอ้า เดี๋ยวอิงแกไปคนละทางกับฉันเหรอ
อ้าว
อิงแปลกๆนะ
มันน่าจะ ไม่รู้ดิแกอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องสมุด
ห้อง
ออกมาละ เจอได้ยินเสียงเครื่องซ่อม
เห็นฉันได้แหละนายน่ะ
เอ๊ะนี่มันเครื่องเดิมนี่ว่าซ่อมเครื่องเดิมนี่แหละ อุ๊ยเห็นเห็นฆาตกร
ฆาตกร อ้าว อ้าว
อ้าว
what
อ้าว
อ้าวอยู่ดีก็อยู่ดีเขาก็หลงอ่ะ อ้าวอ้าวติดติด ไปตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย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 
เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กับดาไว้อยู่กับดาไว้
<laughs> ไม่ได้จะจุกอะไรเลยนะ โอเคซ้อมอยู่ครับ
เจออีก เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ <coughs> เกิดอะไรขึ้น
อยู่กับฆาตกรอยู่กับฆาตกร
โซโซโอ้ยหนึ่งเครื่องไปเด้ ไหนเขาวางแถบตรงไหนไม่เห็นจะวางตรงไหนเลยโอ้โห เดี๋ยว <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ซ่อมไวมากเพื่อน
แกหันเปไม้รัวๆเลย
จริงเหรอ
เพราะมันไม่ตันสักอันเลยเขาเปอีกอันได้ปะเปมาสามสี่อันแล้วอะ
ไม่เป็นไร
โหแล้วน้องก็พังอย่างเดียวเลยอะ
มีเทียบเครื่องแรงเปล่า จะเสร็จแล้ว
สวย
ประมาณเก้าสิบเก้าห้าแหละ
จุกอยู่ยังอยู่
โอ้เร็วเลย
ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนบังทางโอ๊ย
อุ้ยไม่โดน เออ โคตรสวยเลยอ่ะ
<laughs> มีเพื่อนบังทางกันเต็มเลยอะ
โหเพื่อนแฟมว่ะ เครื่องแบบ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่แฟม
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
ที่เพื่อนบังทางก็คือบังทางฉันต่างหาก แก
ไหนวะ
มันกลับไปมันกลับไปมาฮิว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 ให้หน่อย มันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อน
ฉันได้ยินด้วยแหละ ได้ยินด้วยแหละ <laughs> ได้ยินเสียง เฮ้ย
มันอยู่กับเพื่อน
จริงเหรอใช่เปล่า
เออ เออ วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เราก็วิ่งกันคนละทางอีกแล้ว
เออ วิ่งคนละทางอีกอะ
อ่าเดี๋ยวเราก็เจอกันอยู่ห้องหมด
ห้าสิบห้าสิบแป๊บแป๊บมาซ่อมกับเพื่อน
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยปลดปลดกับดักก่อน
เอา เอา
สวย
สวยอยู่เนาะ <laughs> อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นฉันมันเห็นฉัน มันมองนานไปหน่อย
แป๊บหนึ่ง วู้ ไอ้ยา
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมเล่นอยู่ ผมเล่นอยู่
อยู่ไหม
ผมเล่นอยู่
อยู่ไหม เอ้ย
ผมเล่นอยู่
อุ้ย
ผมเล่นอยู่
เดี๋ยวอิงแกมาเล่นอะไรแถวนี้เนี่ย
นั่นเด็ อ้าวสวัสดีใครไม่รู้ <laughs> ลากยับอะ
เมกปะเดี๋ยวจะเมกเหรอ
โดดต่างยับยับ โดดต่างยับยับ โดดต่างยับยับ
อยู่เพื่อนอยู่ฮิวกับเพื่อนอยู่แหละ
สวยดิ สวยอยู่อะ
เพื่อนกำลังกอดปลอบใจ
วิ่งมัวมากอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวมีฉันคนเดียวเหรอที่โดนแขวนอะ
นั่นเด็ เขา ปล่อยแล้วมั้ง <laughs> ไม่รู้
ซ่อมกับเพื่อนอยู่ซ่อมกับเพื่อนอยู่เฮ้ยเห็นตาดำ
เฮ้ยปล่อยแล้วเว้ยปล่อยแล้ว
เห็นตาดำ
เฮ้อชิต
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วซ่อมไวมากซ่อมไวมาก
เฮ้ยมีอะดรีนาลีนไม่มีอะดรีนาลีนอ่ะ
ไม่มีเหรอ
มีมีมีจะเสร็จยังอ่ะ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเค
เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน บอกเม็กก็มีเม็กน่าจะมีอะดรีนาลีน
ผมก็มีอะดรีนาลีน
งั้นก็หายเจ็บทุกคนน่าจะคิดว่าคิดว่างั้นเออสวย
เออ หวยหาม
สว ย
เราตอนนี้เราก็
แต่ไม่ได้จูกับน้องเลยอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยน้องมา
ขอให้ไม่มีโนวัน ขออย่างเดียว ไม่ขออะไรมาก
เฮ้ยน้องยืนเฝ้าน้องอยู่หน้าประตูแหละ
จริงเหรอ
อืม
โอ้โห
น้องยืนเฝ้าหน้าประตูหมายถึงว่าหน้าประตูทางเข้าประตูอ่ะ
<laughs> ยืนอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค งั้นไป
อิงจะไปเปิดอีกประตูเลย
โอเค จัดไปวัยรุ่น เอ้ย อุ้ยไม่มีโนวังอ่ะ
ไม่มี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 
ไม่มีอ่ะ อุ้ย แต่เพื่อนลม เพื่อนไปฝั่งนั้นทำไมล่ะ ช่วยเพื่อนไหม อุ้ย อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ้าว
ออกแล้วออกแล้วออก
ออกได้ไง
ก็คานกันออกแล้ว
อะไรอ่ะ กูยังไม่ออก
อิงลงท่ออ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เล่นกับน้องเลยอ่ะ
คือ คือเปิดอีกประตูนึง
เออเปิดไปน้องน้องน้องปล่อยน้องปล่อย
<laughs> น้องปล่อยเหรอ อ่า โอเค ไปดีกว่าเนาะ ไปเร็ว ได้กล่องกลับบ้าน เย้